มาดูความเดือดร้อนของชาวบ้านที่อำเภอแกลงจังหวัดระยองค่ะ ชาวบ้านเขาสุดจะทนกับกลิ่นเหม็นและน้ำเสีย ซึ่งเกิดจากโรงงานผลิตยางพาราอัดแท่ง บางบ้านนั้นทำอะไรไม่ได้ค่ะ ต้องใช้วิธีนำสกอตเทปไล่ปิดตามช่องและรูต่างๆ ทั่วทั้งบ้าน ป้องกันไม่ให้กลิ่นเล็ดรอดเข้ามา ขณะที่บางคนนั้นถึงกับต้องประกาศขายบ้านนี้ ไปติดตามปัญหาความเดือดร้อนครั้งนี้ จากคุณอรรถพล ดวงจินดาค่ะ
ก็ร้องไปหลายครั้งแล้วเขาก็จะจัดการให้พอจัดการให้ก็ไม่เห็นได้สักทีเลย
เพราะว่าไม่สามารถที่จะเปิดประตูหน้าต่างได้ต้องใช้แผ่นเทปกาวใช่ไหมแปะตลอดเลย
ป้ายประกาศขายบ้านพร้อมข้อความประชดประชันเกิดจากความอัดอั้นตันใจของชาวตำบลวังว่าอำเภอแกลงจังหวัดระยองที่ต้องทนกับกลิ่นเหม็นจนแสบจมูกอันเกิดจากโรงผลิตยางพาราอัดแท่งส่งออกที่อยู่ห่างออกไปไม่ไกลนัก ทุกครั้งที่สายลมพัดผ่านยอดยางพาราและสวนผลไม้พืชเศรษฐกิจของชาวบ้านมันนำพาเอาความสิ้นหวังมาพร้อมกันด้วย3 ปีที่ผ่านมาเคยร้องเรียนไปยังหน่วยงานรัฐหลายแห่งแต่ปัญหายังไม่ได้รับการคลี่คลาย ทศวรรณเย็นฉ่ำที่มีบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามโรงงานใช้สกอตเทปปิดช่องและรูป้องกันไม่ให้กลิ่นเหม็นเข้าไปในบ้านตามมีตามเกิดทว่ามันกลับไม่ได้ช่วยอะไรมากนัก
อาการแพ้ก็คือเวลาได้กินเหม็นเนี่ย มันก็จะคันมันจะคันเสร็จแล้วมันเป็นผื่นก็จะขึ้นตัวเองก็เป็นภูมิแพ้เฉียบพลันก็ต้องกินยา
นานหลายวันแล้วที่สมทรงกาญจนบรรจงไม่สามารถออกไปกรีดยางพาราในสวนของตนเองที่อยู่ติดกับโรงงานได้กลิ่นเหม็นอย่างรุนแรงตอนรุ่งเช้าทำให้เธอทั้งแสบจมูกปวดศีรษะและอาเจียนซึ่งเหตุการณ์ลักษณะนี้เกิดขึ้นมาแล้วหลายครั้ง
น้ำเสียเข้าอยู่ตลอดเวลาเวลานี้เขาเอาดินไปตรวจสอบแล้วมันมีกรดตลอดเลยเวลาฝนตกมากๆเนี่ยออกหมดเลยนะข้างกำแพงกำเพิงเนี่ยเขาบอกว่าเขาปรับปรุงแต่ไม่ได้ปรับปรุงเลย ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็
ชาวบ้านเคยทำสัญญากับโรงงานอย่างน้อย4 ครั้งตั้งแต่ปี 2553 ให้แก้ปัญหาเรื่องกลิ่นแต่ปัญหาหายไปชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น ทีมข่าวขอคำชี้แจงจากผู้จัดการโรงงานแต่ถูกปฏิเสธจากเหตุผลของความไม่พร้อมด้านอุตสาหกรรมจังหวัดระยองระบุว่ากลิ่นเหม็นเกิดจากสารประกอบโปรตีนจากกองขี้ยางดิบ และสั่งการให้โรงงานแก้ไขเรื่องกลิ่นและบ่อบำบัดน้ำเสียพร้อมกำชับให้เจ้าหน้าที่ลงตรวจสอบโดยรอบหากพบว่ายังมีกลิ่นเหม็นจะสั่งปิดกิจการทันทีอรรถพล ดวงจินดา รายงาน